สวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง phaizaRacing นะครับ วันนี้จะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการที่จะเป็นเจ้าของ ZX25R นะครับ เป็นเจ้าของ ZX25R นะครับ ทำอย่างไรนะครับ ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ทำยังไงให้ได้ของแถมเยอะที่สุดนะครับ ทำยังไงให้ได้ส่วนลดเยอะที่สุดนะครับ ซึ่งเป็นเทคนิค ส่วนตัวของผมเองนะครับ เอามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ เล็กๆน้อยๆก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่า จะเอาบรรยากาศกลางคืนนะครับ ของช่อง phaizaRacing เนี่ยมาให้ดูนะครับ พอดีวันนี้ได้หนีเมียเที่ยวมานะครับ ก็เลย เอาข้อมูล การออกเจ้า ZX25R นะครับ มาให้ดูนะครับ พร้อมกับบรรยากาศกลางคืนนะครับ จะไปเล่าให้ฟังนะครับว่า มันมีเทคนิคอะไรยังไงบ้างนะครับทำยังไงให้ได้ของแถมให้เยอะที่สุดทำยังไงให้ได้ส่วนลดเยอะที่สุดทำยังไงให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับไปฟังกันนะครับ ถ้าเซลล์ท่านใดนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับ อย่าโกรธกันนะครับ ก็เอาเทคนิคมาแชร์กันนะครับ เซลล์ทุกคนก็น่ารักทุกคนนะครับ อย่าโกรธกันนะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับผม อย่างแรกเลยนะครับ เพื่อนๆต้องศึกษาข้อมูลนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เพื่อนๆจะออกเจ้า ZX25R เนี่ยครับ ก็ลองดูข้อมูลโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ตามกลุ่มตามเพจต่างๆนะครับ ว่าช่วงนี้นะครับ มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ผมว่าน่าจะมีมือถือกันทุกคนนะ ดูว่าเข้าไปเลยนะครับ Google หรือว่า YouTube หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยตามเพจตามอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เข้าไปดูว่าช่วงเนี้ยโปรโมชั่นมันมีอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เราได้เข้าไปดู ตามเว็บไซต์ต่างๆ ตาม Google ตามเพจตามอะไรต่างๆแล้วนะครับ เราก็ ติดต่อทางศูนย์บริการนะครับ ติดต่อทาง dealer ที่ขายรถเนี่ยนะครับ ติดต่อไปเลยนะครับ ถ้าใครสะดวกนะครับ ก็ไปที่ศูนย์เลยนะครับ เดินทางไปเองเลยนะครับ แล้วก็ไปดูว่านะครับเขามีส่วนลด มีอะไรให้บ้าง เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ถ้าใกล้บ้านเราเนี่ยมีหลายๆศูนย์เนี่ย นะครับ เสียเวลานิดนึงนะครับ ไปทุกศูนย์เลยนะครับ แล้วก็ไปดูกันว่านะครับ ศูนย์ไหนเนี่ย จะให้ของแถมให้ส่วนลดนะครับ ที่มันคุ้มค่ามากที่สุดครับ เราก็เลือกศูนย์นั้นนะครับ นี่คือวิธีที่1 ส่วนวิธีที่2นะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าท่านใดไม่สะดวกเดินทางไปที่ศูนย์นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ทิ้งโพสต์นะครับลงไปในกลุ่มเลยนะครับ กลุ่ม zx25r นะครับบอกว่า อยากได้รถ zx25r นะครับ อยากได้รถอยากซื้อเลยอยาก ออกเลยเนี่ยอย่างเงี้ยทิ้งโพสต์ไปเลยนะครับ จะมีเซลล์หลายๆท่านเนี่ยครับ inbox มาหาเราแน่นอนนะครับ inbox มาแน่นอน แล้วก็ มีเม้นต์มาหลายๆเม้นต์เลยนะครับ แน่นอนนะครับ ในกลุ่มก็จะมีนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับที่ว่าเจอเซลล์ท่านไหนที่โอเคนะครับ เพื่อนๆก็จะแนะนำมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ที่มีคนแนะนำมาหรือว่า inbox มาเนี่ยนะครับ เราก็เอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยครับ มาเปรียบเทียบนะครับ ว่า ท่านใดนะครับเซลล์ท่านใดที่ ให้เยอะ นะครับ ทั้งของแถมส่วนลดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็มาเปรียบเทียบกันเลยทีนี้นะครับ ว่าเราจะเลือก นะครับ เลือกใช้บริการ ของเซลล์ท่านไหนนะครับ หลังจากที่ได้เซลล์ที่เราพูดคุยแล้วนะครับ เราต้องการของแถมอะไรนะครับ ให้พูดคุยกันไปเลยนะครับ แต่ สำหรับตัวผมเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยครับ ของแถมเนี่ยนะครับก็คือ ประกันชั้นหนึ่ง ยังไงก็ต้องแถมมาอยู่แล้วนะครับประกันชั้นหนึ่งนะครับ ค่าจดทะเบียน นะครับพรบนะครับ ขอเลยนะครับไอ้พวกเนี้ยนะครับประกันชั้นหนึ่ง ค่าจดทะเบียนพรบเนี่ยครับขาดไม่ได้ตรงนี้เราต้องขอไปเลย พวก gift set ต่างๆหมวกกันน็อก นะครับหรือว่า gift set ที่จะแถมมาให้เนี่ย มูลค่าเท่าไหร่เนี่ย สมมติเซลล์เขาบอกว่า gift set ต่างๆนะครับพวกเสื้อพวกหมวกกันน็อกพวกเนี้ยมูลค่า 20,000 บาทนะครับสมมุตินะครับ 20,000 บาทนะครับ แต่เราไปดูสินค้าแล้วดูของแล้ว ของใน gift set พวกเนี้ย เราไม่ถูกใจเราเลยอะหมวกกันน็อกอะไรพวกเนี้ยไม่ถูกใจเราเลยนะ แต่ว่าเขาบอกว่ามีมูลค่า 20,000 บาทเนี่ยนะครับ ลองขอดูครับลองขอว่า มูลค่า 20,000 บาทจริงๆเนี่ย ผมไม่เอาของได้ไหม นะ แต่ผมขอเป็น เงินสดได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามันมีมูลค่า 20,000 บาทจริงๆเนี่ยนะครับ ผมขอเป็นเงินสดเนี่ย ขอได้ไหมนะ ถ้าขอได้นะ ขอได้ก็โอเคนะ ซึ่งเซลล์แต่ละท่านเนี่ยนะครับ จะขอได้ไม่ได้มันก็แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ติดต่อหลายๆท่านนะครับ แล้วก็มาชั่งน้ำหนักดูนะครับว่า เซลล์ท่านใดนะครับ ที่ให้เราเยอะกว่านะครับ เซลล์ท่านใดที่ คุ้มกว่านะครับ และที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นะครับ จะให้ดีที่สุดนะครับ ไปวันสุดท้ายของเดือนนะครับ เช่นเดือนนั้นนะครับมี 31 วันนะครับ แนะนำให้ไปวันที่ 31 นะครับ เพื่อที่จะเราเนี่ยนะครับ จะสามารถขอของแถมหรือว่าอะไรพวกนี้นะโอกาสมันจะง่ายขึ้นนะครับ โอกาสมันจะง่ายขึ้นยังไงนะครับ ก็คือมันจะเป็นช่วงที่นะครับ ความรู้สึกผมเองหรือว่าตามประสบการณ์ผมเองเนี่ยนะครับ มันจะเป็นช่วงที่เซลล์เขาทำการปิดยอดนะครับ ปิดยอดประจำเดือนนะครับ ปิดยอดขายประจำเดือนนะครับ มันจะมีเซลล์บางท่านที่ยอดยังไม่ถึงนะครับ ก็กระหน่ำของแถมมาในวันนี้เลยนะครับ เพื่อให้ได้ยอดนะครับ นี่คือเทคนิคของผมนะครับ เพราะว่าที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับคือผมเคยมีประสบการณ์ตรงนี้มาก่อนนะครับ แล้วมันก็ได้ผลจริงๆนะครับ ตามที่ผมได้กล่าวมานะครับ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับข้อควรระวังในเวลาเราจะทำการจองรถนะครับ เป็นเงินจองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าท่านใดที่ทำออนไลน์เนี่ยนะครับ หรือว่า จะจองออนไลน์นะครับ ก็เงินจองเนี่ยครับเวลาโอนไปนะครับ ก็พยายามนะครับ พยายามดูชื่อบัญชีนะครับ ชื่อบัญชีต้องเป็นชื่อของบริษัท แล้วก็ศูนย์บริการเท่านั้นนะครับ ศูนย์บริการที่ท่านจะโอนไปเนี่ยนะครับ ท่านลองตรวจสอบดูครับว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่านะครับ บริษัทมีจริงหรือเปล่า ศูนย์นั้นมีจริงหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะโอนนะครับ แล้วก็หมายเลขบัญชีที่โอนไปเนี่ยนะครับ ต้องไม่ใช่ชื่อบุคคลนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับมิจฉาชีพค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อีกข้อนึงนะครับ เวลานะครับ เวลาที่เราได้คุยกับเซลล์นะครับ ว่าของแถมหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ข้อตกลงต่างๆเนี่ยที่เราได้คุยมาเนี่ยนะครับ เราพยายามเก็บหลักฐานนะครับ เก็บหลักฐานการพูดคุยกันไว้นะครับ ว่า อะไรบ้างที่เราจะต้องได้นะครับ สัญญาว่าจะให้อะไรบ้างนะครับ ของแถมว่าจะให้อย่างโน้นอย่างนี้ให้กี่อย่างให้เงินส่วนลดอะไรเท่าไหร่เนี่ยครับ เราพยายามเก็บหลักฐานการพูดคุยไว้นะครับ เพื่อมาอ้างอิงนะครับ ในการที่วันที่เราไปรับรถเนี่ย เราต้องได้ของตามนั้นนะครับ หรือถ้าท่านใดนะครับที่ไปที่ศูนย์บริการเนี่ยครับ ให้เขาเขียนรายการ list รายการลงมาเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เซ็นชื่อกำกับของเซลล์ท่านนั้นไว้เลยนะครับว่า นี่นะครับที่คุณได้คุยกับเราไว้เนี่ยนะครับ คุณได้ตกลงไว้ว่าจะให้อะไรบ้างเลยนะครับ เซ็นชื่อกำกับมาเลยนะครับ เวลาเราไปรับรถเนี่ยครับเราก็เอาเอกสารอันนี้แหละครับ ไปแจ้งไปยืนยันนะครับ ว่านี่นะครับที่คุณจะให้เนี่ยนะครับ คุณได้ให้ตามนี้จริงหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับจากช่อง phaizaRacing นะครับถ้าท่านใดนะครับที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามให้ช่อง phaizaRacing ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่จะเป็นเจ้าของ ZX25R นะครับลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ เพราะว่าผมใช้ได้ผลมาแล้วแต่ไม่การันตีนะครับว่าท่านเอาไปใช้เนี่ยมันจะได้ผลหรือเปล่านะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ